สวัสดีครับทุกท่านครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษจากอามาโดนะครับ ห้าจุดห้า วันที่ ห้า เดือน ห้า เหลือเวลาอีกแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ กับ colligi collagen กระป๋องทองกระป๋องนี้เลยนะฮะ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้ว เพราะว่าไปออกรายการมาทั่วประเทศแล้วเป็นร้อยๆรายการเลยนะครับ เป็นคอลลาเจนที่ไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะบำรุงผิวบำรุงกระดูกด้วยนั่นเองนะครับ ใส่ได้หมดกาแฟน้ำเปล่าอาหารอะไรที่ชื่นชอบได้หมดเลยนะครับทำให้ไขข้อดีขึ้นนั่นเองนะครับ โปรโมชั่น ห้าจุดห้า สอง กระป๋อง จากปกติราคา สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท วันนี้จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็แถมฟรีอีก สอง กระป๋องเป็นทั้งหมด สี่ กระป๋องแบบนี้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีของแถมพิเศษให้เลือกอีกเพียบเลยนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มาดูกันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองนะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้เลยนะฮะ ให้ไปเลยครับ สอง ขวดนะฮะ สอง ขวดก็ประมาณเกือบ สี่ร้อย แล้ว อันนี้ให้ฟรีนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแก้วซิลิโคนใบนี้นะฮะ ยืดได้นะครับ พับเก็บได้นะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับผมเราก็สามารถใช้แก้วของตัวเองดีกว่านะฮะ ปลอดภัยกว่านะครับ ก็ล้างเก็บนะฮะ แล้วก็พกใส่กระเป๋าได้นั่นเองครับ ให้เลือกนะฮะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นเซตกล่องข้าวรูปน้องหมีนะครับ เป็นคอนโดแบบนี้เลยมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับผมนี่ฮะ ก็ใส่ข้าวใส่อาหารอะไรให้ลูกก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาสามารถพับเก็บไปได้แบบนี้นะฮะ ทั้งหมด สี่ ชั้นก็ประมาณนี้ฮะ เล็กๆนะฮะ พกพาสะดวกแล้วก็น่ารักมากครับผม หรือว่าจะเป็นตัวกล่องปิ่นโตอันนี้นะครับผมก็จะมีช้อนส้อมให้ด้านในมีปิ่นโตอยู่ สาม ชั้นนะครับ ก็ใส่อาหารใส่ข้าวใส่อะไรตามต้องการได้เลยนะอ่าหรือว่าจะเป็นตัวครีมอิ่มน้ำนี้นะฮะ เป็นครีมที่ทำจากลูกพีชนะครับ แล้วก็ต้นกระบองเพชรทำให้ผิวหน้าเนี่ยอิ่มเอม ผิวหน้าดูฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีก็มาร์คทิ้งไว้ได้เลยก่อนนอนไม่ต้องล้างออกนะครับมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับอ่าหรือว่าจะเป็นอันนี้ตอนนี้แดดแรงนะฮะถึงจะหน้าฝนแล้วเราก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับ ทั้งแดดทั้งฝนกันได้หมดนะครับอ้าวอย่างนี้เลย ฝนกำลังตกเราก็เอามากางอย่างนี้กันฝน แดดออกเรามากางอย่างนี้กันแดดครับ ทั้งหมดนี้นะครับเลือกไปเลยนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมกับโปรโมชั่นนี้นะฮะ colligi collagen นะครับผมซื้อ สอง แถม สอง นะฮะและก็แถมของแถมพิเศษตามนี้เลยให้เลือกได้เลยนะครับผมต้องบอกว่ารีบสั่งนะฮะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะฮะหรือใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยครับ เราพร้อมบริการเต็มที่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ